สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับปักหมุดปฏิทินไว้เลยนะครับกับภาพยนตร์ที่คาดว่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะของหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดนะเพราะว่าหลายคนถามว่าหอแต๋วแตกภาคสุดท้ายกี่โมงนะจนคุณพจน์อานนท์ก็ต้องมีการโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook นะว่านี่น่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วฮะแต่ภาคสุดท้ายนี้ขอจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งความสยองความน่ากลัวแต่ที่สำคัญนะความตลกตามสไตล์ของหอแต๋วแตกยังมีครบนะดังนั้น สิบสี่ มีนาคมนี้กับหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดครับ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต ช่วงช้ำเมื่อฉันเริ่มไม่ไล่
ไปโรงเรียนเหรอแพงล่า
แต่งชุดแบบนี้เจ๊จะให้หนูไปเดินป่าเหรอคะ พวกมึง เอเนจีอย่างแท้นะฮะกูยัง ไอ้นี่หลอกกูเหรอ อ้าวอีแจ๋วเนี่ยลูกกระสุนปืนต้นตีนแล้วมึงเนี่ยฮะหัวประหลัดจิก